สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่อยากจะแนะนำตัวสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยนำเข้าเองนะครับ ก็เป็นแท่นวางของเจมาตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ วางได้หลายๆอย่าง แต่ว่าที่หลักๆก็เป็นตัดองศาที่แน่ๆ หรือว่าเราจะมาวางอุปกรณ์อื่นนะครับ ก็ได้เดี๋ยวไปดูในท้ายคลิปหรือว่าในคลิปกันนะครับ ส่วนตัวนี้สนนราคาก็เป็นช่วงแรกๆ ก็แนะนำกันเลยนะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งแล้วนะครับ มาหน้าร้านก็เหลือ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็งานนั้นค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ถ้าเกิดเทียบกับราคาผมว่าน่าจะคุ้มนะครับ เดี๋ยวท่านที่สนใจที่จะสั่งซื้อมีถามมาว่านะครับ ว่าเวลาสั่งซื้อเนี่ยลำบากหรือว่ายากจะไปดูที่ไหน ก็ดูที่ใต้ลิงก์ของคลิปนี้เลยก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้นะครับว่าสั่งซื้อทาง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าทางโทรศัพท์ไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรา thaicarpenter dot com ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกที ส่วนรายละเอียดตัวนี้เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูครับ รับรองว่าน่าใช้สมราคาครับ ครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็น ตัวที่มีลักษณะเด่นเลยนะครับ ตรงที่สามารถวางได้ยาวนะครับ วางไม้ได้ยาว เพราะว่าเราสามารถดึงตัวรับไม้นะครับ เป็น roller นะครับ กลิ้ง ลูกกลิ้งเนี่ย แล้วก็มี stopper ให้นะครับ แล้วสามารถปรับเลื่อนดึงออกมาได้ แล้วก็ดึงเก็บได้ แล้วก็เป็นตัวที่ สามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยผมจะตัดไม้นะครับ แล้วสามารถที่จะ ปรับระดับไม้ให้ ได้แนวระนาบเนี่ยเราก็ปรับลูกกลิ้งเอาได้นะครับ ครับสำหรับขนาดโต๊ะนะครับ ความสูงโดยประมาณก็ เก้าสิบ เซนนะครับ ส่วนความยาวนั้นเราดึงออกมาแล้วเนี่ยผมลองเอาตลับเมตรเกาะดูก็ประมาณเกือบสามเมตรเลยนะครับ สองเมตรแปดสิบเซนก็ถือว่ายาวมากนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ ล่นเก็บไปได้นะครับ อันนี้ส่วนขาตั้งนั้นก็มีให้สามอันนะครับ แต่อันนึงก็เป็นไฟ ครับสำหรับที่ให้มาใน accessory หรืออุปกรณ์ก็เป็นมีหลอดไฟให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ถ่านเพิ่ม ซึ่งอันนี้ผมก็ดูแล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็เป็นตัวเสริมไปแล้วกันนะครับ แล้วก็มีปลั๊กให้ แต่ปลั๊กนั้นที่เขาให้มานั้นก็มีปลั๊กตัวผู้ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าปลั๊กตัวเมียนั้นมันเป็นปลั๊กทรงกลมนะครับ ซึ่งผมมองว่าในเมืองไทยเราหายากนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับทางยุโรปเขามากกว่า ซึ่งถ้าท่านจะไปดัดแปลงเป็นปลั๊กตัวเมีย ที่เป็นปลั๊กบ้านเราเนี่ยก็ทำได้นะครับ ปลั๊กสองตาเนี่ยนะครับ ครับส่วนที่เห็นอีกอันหนึ่งก็เป็น ล้อนะครับล้อที่จะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับอ่าก็เวลาที่เราจะ ทำงานนอกสถานที่หรือว่าเอาไปทำที่โรงรถเราก็เลื่อนเอามาแล้วก็เก็บได้ แล้วก็มีตะแกรงนะครับสำหรับวางพวก ชิ้นงานหรือว่าเครื่องมือเล็กๆเนี่ยแล้วก็วางได้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ ใช้ accessory เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มี shelf อีกอันนึงนะครับ shelf อันนี้ก็วางอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเป็นพวก hand tool ก็ทำได้นะครับ ครับสำหรับตัว body นั้นเป็นอลูมิเนียมก็หนาพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ผมลองเคาะดูแล้วเนี่ยก็ เรียกว่าแข็งแรงครับแข็งแรงนะครับเป็น อลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับที่มีน้ำหนักสูงแล้วก็มีขาก็พับได้นะครับตัวนี้ สำหรับเมื่อเราประกอบหรือว่ากางขาออกมาแล้วอันนี้ก็มีล้อข้างล่างสำหรับเคลื่อนย้ายเรายกที่ปลายด้านหนึ่งขึ้นมานะครับล้อก็จะแตะพื้นแล้วเราก็ลากไปได้นะครับอันนี้ก็สะดวกดีเช่นกันนะครับตรงท้ายนั้นเขาจะมีมือจับให้เราด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานผมก็จะลองตัดไม้ดูไม้ยาวๆ โดยเฉพาะไม้คิ้วไม้บัวเนี่ยก็ตัดได้นะครับหรือว่าไม้ท่อนอย่างนี้ยาวสามเมตรก็วางได้สบายๆตัดเอียงองศาบังเอิญผมก็ลองใช้กันเลื่อยองศาตัวนี้แล้วครับเอียงซ้ายเอียงขวาได้เป็นตัวที่เรานำเข้าเองเช่นกันนะครับตัวนี้แต่ว่าอันนี้ผมจะให้ดูตัวแท่นวางนะครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไป ดูตอนที่ผมลองแกะกล่องกันดูบ้างนะครับอันนี้อันนี้ประกอบแล้วแต่เดี๋ยวผมลองแกะกล่องดูนะครับตอนแกะกล่องออกมาก็มีแมนนวลนะครับแล้วก็มีตะแกรงที่เห็นนะครับก็เป็นตะแกรงที่เป็นเชลฟ์วางด้วยนะครับส่วนตัวในรายละเอียดก็มีตัว เนี่ยที่เห็นนั่นก็เป็นพวกกลุ่มเป็นแท่นวางนะครับซึ่งเขาก็เป็น ตัวบีบนะครับสามารถปลดล็อกได้ง่ายนะครับแท่นวางสีส้มๆเนี่ยนะครับ ครับส่วนตัวลำตัวเขาก็จะประกอบมาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับเราก็สามารถกางออกได้พับได้นะครับเพราะเขามีหมุดเราก็กดแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้แล้วครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็มีข้อดีที่ว่าอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับมีล้อเราก็สามารถเลื่อนไปได้นะครับเนี่ยแหละครับมีมือจับตรงปลาย ถ้าเรากางออกมาตั้งขึ้นเห็นไหมครับก็ง่ายดายครับ ครับพอตั้งขึ้นเรียบร้อย ตัวขาตั้งอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับเขาก็มีมาให้แล้วก็ลองขาตั้งตัวนี้สามารถ บีบกดแล้วก็ปล่อยแล้วเขาจะล็อกได้เลย แล้วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ แล้วเขาก็มีร่องสล็อตซึ่งเราก็ให้น็อตไปด้วยนะครับ เราเวลาเรายึดเครื่องเนี่ยบางทีเครื่อง เครื่องไหนใหญ่กว่า หรือว่าไม่เท่ากันเนี่ยก็สามารถขยับขยายได้ แล้วก็สไลด์ได้ทั้งแนวแกน x และแนวแกน y ก็สะดวกดีครับ ครับสำหรับตัวนี้ผมก็พยายามจะทำให้เป็นอเนกประสงค์นะครับหลักๆก็ตัดองศาได้แน่ๆ ส่วนท่านจะมาวางอย่างอื่นนะครับ แท่นตัดตัวนี้ก็สามารถทำได้อย่างเคสนี้ผมเอามาวางเอาพื้นไม้วางด้านบนนะครับ แล้วผมก็มีเครื่องต่างๆอ่านี้เป็นเลื่อยสายพาน หรือว่าจะเป็นเครื่องขัดนะครับ เครื่องขัดก็หรือว่าจะเป็นเครื่องรีดก็วางได้ เพราะว่าบางทีท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับ เลื่อนการทำงานตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับ จะตั้งถาวรก็ได้หรือจะเคลื่อนที่ก็ได้แบบนี้นะครับ ผมว่าก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ครับถ้าเลิกใช้งานแล้วก็ยกเก็บลากไปอย่างนี้นะครับ ง่ายสะดวกนะครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับ หรือว่าอยากจะเก็บไปแล้วก็ดึงออกมาใหม่เนี่ยทำได้นะครับ ครับคิดว่าตัว แท่นวางอเนกประสงค์ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ เรียกว่าท่านน่าจะชอบเลยนะครับสำหรับราคานี้นะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับนี่นะครับ ตัวนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับแล้วก็ดูแล้วถ้าเทียบกับตัวทั่วไปเนี่ยผมว่าก็แข็งแรงดีนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิด ลักษณะของการเก็บได้เนี่ยเวลานั้นก็อาจจะมีให้ตัวบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ตะแกรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะช่วยได้ในเรื่องของความแข็งแรงได้นะครับ หรือว่าท่านตรงนี้ตะแกรงนี่เอาออกได้ง่ายครับยก วางไปนะครับก็ตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กนะครับแข็งแรงนะครับ ก็เรียกว่า เป็นตัวที่ แนะนำนะครับ ลองดูนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ thaicarpenter dot com เว็บไซต์ที่ทำให้งานไม้เป็นเรื่องง่ายนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม